รู้ไหม ประเทศไทยของเราก็มีไดโนเสาร์เป็นของตัวเองด้วย และที่สำคัญค้นพบได้ในไทยแห่งเดียวในโลกเท่านั้น นี่คือ 5 สายพันธุ์หลักๆ ที่นำมาให้ชมกันครับ ภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวขนาดกลางถึงใหญ่ มีชีวิตอยู่เมื่อราว 130 ล้านปีก่อน ขุดพบครั้งแรกที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เป็นไดโนเสาร์ชนิดแรกที่ตั้งชื่อโดยใช้ชื่อไทย เรียกว่าเป็นตัวแทนไดโนเสาร์ของไทยเลยก็ว่าได้ สยามโมซอรัสสุทธีธรณี ญาติห่างๆของทีเร็กซ์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ขุดพบที่ภูเวียงเช่นกัน ตั้งชื่อตามนักธรณีวิทยาชาวไทย ชิ้นส่วนโครงกระดูกถูกพบในหินอายุราว 120 ล้านปี อีสานโนซอรัส อัทวิพชิ เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาในไทย คอและหางยาว เดินสี่ขา อายุประมาณ 210 ล้านปี โดยขุดพบได้ที่จังหวัดชัยภูมิ กินรีไมมัส เดินสองขาคล้ายนกกระจอกเทศ วิ่งเร็ว ปราดเปรียว กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ขุดพบที่ภูแฝกจังหวัดกาฬสินธุ์ ฟอสซิลมีอายุประมาณ 130 ล้านปี สยามโมเทอร์นัส อีสานเนนซิส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ เดินสองขา มีขาหลังขนาดใหญ่และแข็งแรง อายุประมาณ 130 ล้านปี โดยพบฟอสซิลที่จังหวัดขอนแก่น ทั้งหมดนี้แค่ตัวอย่างนะครับ แน่นอนว่ายังมีฟอสซิลดึกดำบรรพ์อีกหลายชนิดที่ยังไม่ถูกค้นพบ ไม่แน่ว่าฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่อาจอยู่ใต้บ้านของคุณก็ได้